สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนเป็นข่าวพาท่านออกมานอกสถานที่นะครับเราอยู่กันที่สนามฝึกซ้อมฟุตบอลของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันนี้เราอยู่กับผู้ฝึกสอนชื่อดังคนนี้ต้องบอกว่าถ้าใครเคยเป็นแฟนฟุตบอลไทยสมัยก่อนเนี่ยจะต้องคุ้นชื่อกับคนนี้เพราะว่า เกียรติประวัตินะครับยาวเหยียดมากนะครับคว้าแชมป์ถ้วยกอสมัยนั้นเรียกถ้วยกอยังไม่เป็นไทยพรีเมียร์ลีกก็ สามถึงสี่ สมัยนะครับควีนส์คัพอีกสี่สมัยเป็นแชมป์เอเชียสองสมัยและที่สำคัญคือเป็นแชมป์ของรายการแอฟโรแอฟโรเอเชียครับซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างทีมของแชมป์แอฟริกากับแชมป์ของเอเชียได้หนึ่งสมัยซึ่งปัจจุบันยังไม่มีทีมไทยทีมไหนทำได้นะครับวันนี้เราอยู่กับโค้ชจุนครับจตุพรประมลบานครับโค้ชจุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ เป็นไงมาไงถึงผันมาเป็นโค้ชโค้ชจุนเล่นกสิกรไทย
อ่า
ยุครุ่งเรืองเลย
ครับ
ยุคนั้นมีใครบ้าง
ก็มีนิพนธ์มาลานนท์สัจจาสิริเขต
ครับ อืม
ที่ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในวงการนะครับ
ครับ
อ่าสะสม
โอ้สะสมพบประเสริฐ
ครับสุรชัย
ใช่เป็นโค้ชงัวแล้ว
แล้วก็สนอใช่ไหมครับภานุวัฒน์วินผันเนติพงษ์เนติพงษ์มาช่วงหลังแหละ
โอ้โหสนอลงสว่าง ครับ อืม
ครับพี่วิเชษฐ์คงมากวิเชษฐ์คงมากปรบของตัน
ป่าลบทองตันอีก วิเชษคงมากด้วยครับ
ครับ
โอ้โหยุคนั้นบอกว่าเป็นสุดยอดของกสิกรไทยนะครับถ้าถ้าแบงค์ไม่เลิกไปซะก่อนเนี่ยยังอาจจะได้เล่นไทยพรีเมียร์ลีกอยู่ในปัจจุบันนี้แล้ว เป็นไงเป็นไงโค้ชจุนถึงผันชีวิตตัวเองมาเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอล
จริงๆแล้วตัวผมเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเป็นเอ่อตั้งแต่อายุสิบห้าที่เริ่มฟุตบอลจริงจังเนี่ยที่เริ่มหาหาเงินได้เนี่ย
ครับ ครับ
อายุสิบห้าเนี่ยเอ่อไปเล่นบอลถ้วยงอสมัยก่อนอายุสิบห้าเล่นบอลถ้วยงอยากนะครับ
อืม ครับ
ได้เบี้ยเลี้ยงวันละห้าสิบบาท
อืม
กับพี่ก๊อกโค้ชพงพันธ์เนี่ยตั้งแต่เด็กๆพอเรามาเล่นกสิกรไทยตอนตั้งแต่สิบห้าเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นโค้ช
อ่าโค้ชกอกครับ ครับ
เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นนักบอลเฮ้ยโค้ชเขาสอนเนี่ยเขาสอนอย่างนี้มันถูกหรือเปล่าวะเราก็สงสัยอยู่มันดีหรือเปล่าวะหรือว่าดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นไม่ดี
อืม ครับ อ่า
ก็สงสัยมาตลอดก็อยากเป็นโค้ช
อืม
เพราะว่า เป็นเด็กๆไม่ชอบเรียนหนังสือพูดง่ายๆไม่ชอบเรียนหนังสือแต่ชอบรู้สึกว่า ชอบเล่นฟุตบอล
เตะบอลมันกว่า
มันกว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม
คนเราเนี่ยถ้าเราเลิกเล่นเราจะจะต้องทำอะไร
ครับ
คิดตั้งแต่สิบห้านะครับ
โอ้
โชคดีก็ได้เจอ โค้ชเก่งๆโชคดีตอนอายุสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยฮะ
ครับ
ได้ไปติดเยาวชนนักเรียนไทย
อืม
ก็ได้เจออาจารย์สุพลมณีธีรกุล
ครับ
นะครับที่เป็นผู้โค้ช ไปเจออาจารย์หลัง
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์หลังเป็นโค้ชนะครับอาจารย์หลังอาจารย์กวิน
อืมโอ้นี่ สุดยอดโค้ชเลย
ครับก็ก็ได้เล่นสองครั้งเล่นนักเรียนไทยสองครั้งครั้งที่สองเนี่ยอาจารย์หลังก็ถามว่าเฮ้ย กสิกรไทยเขามีสโมสรแล้วอยากไปอยู่ไหม
อืม อ่าครับ
มาชวนหลังจากแข่งที่สิงคโปร์แข่งที่สิงคโปร์อาจารย์หลังอาจารย์หลังถามชวน
ครับ
ตอนนั้นระหว่างนั้นก็มีธนาคารกรุงเทพก็จะให้ไปเล่นอยู่
ครับ
มีโทรศัพท์ ที โอ ที ของพี่ก๊อกก็จะให้ชวนกลับไปเล่นอยู่
อืมทีโอที
ให้กลับไปเล่นถ้วยกอเลย ปีนั้นอาจารย์หลังถามว่าพอดีปีนั้นกสิกรมีสองถ้วยมีถ้วยกอถ้วยขอ
ครับ
ตอนนั้นผมเขาชวนว่าถ้วยขอเพราะถ้วยกอเขามีทีมเขาอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปเล่นถ้วยขอ
อืม
ไปเล่นก็ได้แชมป์เอาส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเยาวชนทีมชาติไปเล่นกัน
ครับ
ก็ได้แชมป์กัน
อืม
ก็ขึ้นมาจากถ้วยขออยู่ถ้วยขอสองปี
อืม
นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นถ้วยกอ
ครับ
ไต่เต้ามาเป็นถ้วยกอพอเป็นถ้วยกอก็อยู่ตลอดจนสโมสรเลิกเลย
อืมจนเลิกนะ
จังหวะที่ก่อนที่สโมสรจะเลิกเนี่ยผม ไปติดทีมชาติชุดใหญ่
ครับ
ชุดของไทเกอร์ครับพี่วิทูลเป็นโค้ช
อืม
แล้วพอดีบาดเจ็บเข่า
อ๋อ
จังหวะนั้นเองก็เลย ในที่เรารักตั้งแต่อายุสิบห้าเนี่ยรักฟุตบอลสิบสามปีก็บ่มประสบการณ์
ครับ
อาจารย์หลังสอนอะไรอาจารย์กวินสอนอะไร
ครับ
อาจารย์ทองสุขสอนอะไรนะครับก็เก็บเกี่ยวตลอด
อืม
ก็ ก็เรียนรู้อยู่ตลอด
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำไม่ได้นะอันนี้เป็นผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีเอ่อผมไปเก็บตัวอยู่ที่ปากช่องกสิกรไทยไปเก็บตัวที่ปากช่อง
ครับ
ส่วนอาจารย์ชันวิทย์ก็เป็นวิทยากรให้กับโค้ชวิทยากรโค้ชสอนโค้ช เอ่อตอนนี้ผมเนี่ยพอซ้อมเช้าเสร็จเนี่ย ผมไม่ผมไม่นอน
อืม
ผมเข้าห้องเรียนกับโค้ชของโค้ชเลยเพราะว่าไม่ได้ไปเรียนอะไรมากมายหรอกไปลบกระดานให้อาจารย์หลัง
ไปเรียนเขาด้วย <laughs>
ไปลบกระดานแล้วก็นั่งเรียน อ่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเรียนก็ซ้อมบอลต่อ
ครับ อืมโอ้โห
ทำแบบนี้ตลอดห้าวันที่ไปเก็บตัว
อืม
เพราะว่าเรารักรักอยากอยากจะรู้อยากจะเป็น
อืม
จริงๆแล้วผมไม่ผมผมจำไม่ได้ละมีมาสเตอร์อัสสัมชัญธนนะมาสเตอร์สาธิตเนี่ยแกบอกว่าเฮ้ยจุนผมจำได้ว่าเฮ้ยคุณเข้าไปนั่งเรียนผมไปลบกระดานเลยให้
ครับ
โอ้ใช่นะ เพราะว่าผมมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นโค้ช
เออครับ
เห็นอาจารย์หลังเป็นต้นแบบเห็นอาจารย์ทองสุขเห็นอาจารย์กวินเป็นต้นแบบ
อืม
มีอีกท่านหนึ่งที่จริงๆแล้วเป็นอาจารย์เป็นโค้ชที่เป็นต้นแบบ
ครับ
อาจารย์พงษ์พันธ์สุนทรสิทธิ์
อืมครับ
อาจารย์พงษ์พันธ์อาจารย์เจี๊ยบ
ครับ
เป็นเป็นเพื่อนอาจารย์หลัง
อืม
เป็นอาจารย์อยู่วพปัจจุบันเริ่มจะเกษียณแล้ว
ครับ
นะครับเป็นต้นแบบที่เป็นครู
อืม
ความเป็นครูท่านสูงมาก
ครับ
นะครับจะให้คำปรึกษา
เออ
ลูกผู้เล่นตลอด แล้วก็คอยแนะนำตลอด
ครับ
และอาจารย์อาจารย์หลังก็เป็นอาจารย์หลังเป็นโมเดลได้เพราะว่าอาจารย์หลังเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
สมัยนี้อาจารย์หลังอายุประมาณสี่สามแปดสามแปดสามเก้าผมก็อายุแปดสิบเก้า
ครับ
เอ่อก็เห็นเป็นต้นแบบคืออาจารย์หลังพยายามเรียนรู้ อาจารย์หลังจะเรียนรู้ตลอดนะไปเรียนรู้ไปเรียนบราซิลไปเรียนเยอรมันไปเรียนใครมีส่งไปแกไปเรียนหมด
อืม ไปหมดเลย
ผมก็โชคดี อาจารย์หลังนำวิทยาการใหม่ๆ
ครับ
ความรู้ใหม่เข้ามาในเมืองไทยผมก็ได้เป็นนักบอลช่วงนั้นพอดี
อืมไม่ซึมซับมาหมดเลย
ผมถือว่าผมโชคดี
ครับ
ครับ
ก็คือโชคดีจากการได้ครูดีด้วยแล้วก็ตัวเองใฝ่รู้ด้วยนะครับน้อยคนครับที่คิดไว้สมัยเป็นนักฟุตบอลเป็นนักกีฬาเนี่ยน้อยคนที่จะคิดว่าหลังจากหมดอาชีพการเป็นนักกีฬาแล้วตัวเองจะทำอะไรแต่ว่าโค้ชจุนรู้ตัวเองมาตลอดว่าอยากจะเป็นผู้ฝึกสอนเพราะว่าอยากรู้ว่าการเป็นโค้ชเนี่ยมันเป็นยังไงครับอันนี้คือจุดเริ่มต้น
อันนี้จุดเริ่มต้นเลยครับ
เริ่มต้นเลยและได้ครูดีด้วยทั้งนั้นเลยที่เอ่ยชื่อมา
ครับ
โดยเฉพาะอาจารย์หรั่งนะครับในพวกพวกนักเรียนไทยรู้จักกันดีอาจารย์หรั่ง แล้วโค้ชจุน จับพลัดจับผลูเข้ามาทำทีมซีเกมตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อทีมจริงๆแล้วทีมชาติเนี่ยผมผมผ่านมาหลายๆชุด
ครับ
ผมเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชเยาวชนสิบหกปี
ครับ
สมัยรุ่นธีรศิลป์ผู้ช่วยโค้ชนะครับ
อืม ครับ
เอ่อแล้วก็หลังจากนั้นผมก็โชคดีอีกว่าผมได้ทำ ทำทีมอัสสัมชัญธนบุรีตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าผู้สอนอยู่ที่อัสสัมชัญธนบุรี
ครับ
ทำทีมอัสสัมชัญธนบุรีได้ไปเป็นแชมป์เอ่อระหว่างที่เราชิงบอลโค้กคัพเนี่ยท่าน อธิบดีคนก่อนธินกร
ครับอาจารย์ธินกร
นะครับ อาจารย์ธินกรท่านเห็นเห็นว่าโอ้ทำไมเล่นดีจังอัสสัมชัญธนบุรีทำไมเล่นเก่งขนาดนี้
ครับ
เอ่อให้บอกเอาทีมเนี่ยไปเป็นนักเรียนไทย
อ๋อยกชุดไปเลย
ครับก็ไปเป็นโค้ชนักเรียนไทยเป็นโค้ชเยาวชนนักเรียนไทย
ครับ
ครับที่เวียดนามแต่โชคไม่ดีเตะลูกโทษ แพ้เขาได้รองแชมป์ได้รองแชมป์
ได้แล้วครับ
ชุดธีรศิลป์แดงดา
ครับ
ชุดธีรศิลป์แดงดา
อืม
เอ่อหลังจากนั้นก็เป็นเอ่อได้รับเกียรติจริงๆแล้วโชคดีนะครับได้พาทีมทีมชาติชุดเอ่อชุดบอลโลกอ่ะไปเก็บตัวที่แมนซิตี้
ครับ อืม
แมนซิตี้ยุคนั้นพอดีอาจารย์ชันวิทย์ท่านติดภารกิจที่ซีเกมโคราชเลยส่งผมไปแทนที่แมนซิตี้
ครับ ครับ
ก็พาทีมชาติชุดใหญ่ไปด้วย
อืม
เป็นผู้ช่วยโค้ชให้อาจารย์หลัง
ครับ
เป็นผู้สตาฟโค้ชให้อาจารย์หลังชุดฟุตบอลโลกด้วย แล้วก็มาปี สองพันสิบ เนี่ยผม อาจารย์ชันวิทย์แล้วก็ทางสมาคมเนี่ยแต่งตั้งให้ผมมาทำฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับอืม
ก็มาทำชุดเอเชียนเกมกับชุดเอเชียนคัพ
อืม ครับ
มีเวลาเตรียมทีมเดือนหนึ่งไปเตะเอเชียนเอเชียนคัพมีเวลาสองเดือนไปเตะเอเชียนเกม
<laughs>
ก็ดีนะครับพัฒนาการดีมาก
อืม
ตกใจมากครับว่าเราทำทำได้ดีขนาดนั้น
ครับ
นะครับ ทีมสตาฟโค้ชก็ดีแล้วก็ทีมฟุตบอลผู้เล่น ก็เลยเป็นเอ่อก็เลยเป็นความผูกพันกับเด็กๆชุดนี้
ครับ อืม
เด็กๆนักบอลหญิงชุดนี้
ครับ
เพราะว่าเราเราอยู่ด้วยกันหกเดือนเมื่อสี่ปีที่แล้วสามปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันสิบ
ครับ
เอ่อมันพัฒนาการเร็วมาก
อืม
เราเราไปเสมอกับทีมชาติจีนได้ไปอุ่นเครื่องสองเกม
ครับ
จากที่เราเกาหลีเหนือเนี่ยเขายิงเราหกลูกเจ็ดลูกแปดลูกเราเคยผมผมไม่ทำเอเชียนคัพ เออเราแพ้เขา สี่ศูนย์
ครับ
สี่ศูนย์ แต่แบบว่าลูกสุดสุดวิสัย
อืม
พอมาเอเชียนเกม
ครับ
เราแพ้เขา สองศูนย์
อืม
แพ้จุดโทษลูกหนึ่งโดนจุดโทษลูกหนึ่งแล้วก็โดนยิงไกลลูกหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้เห็นว่า เราน่าจะมีมีพัฒนาการที่ดี พอทางทางคุณแป้งเนี่ยคุณแป้งผู้จัดการทีมเราเนี่ยคุณแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยกับสมาคมติดต่อมาว่า
ครับ
จะให้มารับงาน
ครับ
ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้
อืม
จริงๆแล้วผมก็มีงานทำอยู่แล้วนะครับ แต่ผมทำทีมยาสูบ
ทำอะไรโค้ชจุนทำอะไรอยู่ อ๋อครับ
ทำทีมยาสูบอยู่ทำทีมยาสูบอยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่าความผูกพันกับน้องๆนะครับกับเด็กๆพวกนี้
ครับ
แล้วก็ใจที่เป็นคนไทย เกิดเป็นคนไทยครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องยอมเสียสละ
ครับ
ก็เสียสละนะครับเอ่อแบ่งใช้เอาเวลา
ครับ
ที่ทำทีม มาทำงานที่ทีมชาติอย่างเต็มตัว
อืม ครับ อืม
มาแบบเต็มตัวนะครับ ผมนอนกินอยู่กับเด็กมาสามเดือนครึ่งแล้ว
คือ อยู่เหมือนพ่อกับลูกไปเลย
เหมือนอย่างนั้นเลยครับทั้งเหมือนพ่อลูกเหมือนพี่น้องกับบางครั้งเหมือนเพื่อนกันบางครั้ง บ้านอยู่ใกล้ๆกันแค่สี่กิโลห้ากิโลไม่ได้กลับบ้าน
ครับ อืม
ลูกสาวบ่นอยู่แล้ว ลูกสาวบ่นว่าพ่อบ้านอยู่ไหนเนี่ย เมื่อวานก่อนกลับบ้านลูกสาวถามว่าบ้านอยู่ไหนป่ะ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเกิดเป็นคนไทยก็ต้องอะไรที่เราคิดว่าทำให้
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งเสี้ยวเสี้ยวเล็กเสี้ยวหนึ่งจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ก็ยินดีครับ
ครับ อืม ครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่ คนไทยคนหนึ่งก็มีทัศนคติหรือว่ามีมีวิสัยทัศน์ในในเรื่องที่จะเสียสละเพื่อประเทศชาตินะครับ ถามโค้ชจุนนิดนึงเมื่อก่อนทำทีมเยาวชนไทยคือผู้ชาย พอมาทำทีมผู้หญิงเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ต้องต้องผมเรียนเรียนเอ่อ พี่ก่อนว่าผมเนี่ย ทำฟุตบอลรากหญ้าเลย
ครับ
นะครับผมเป็นผู้จัดการศูนย์ฝึกฟุตบอลช้าง ฟุตบอลไทยเบฟฟุตบอลอะคาเดมี่
ครับ อืมครับ
นะครับเป็นกิจกรรมเพื่อสังคม ผมดูแลเด็กๆสอนเด็กๆตั้งแต่อายุหกขวบยันถึงสิบแปดขวบ
ครับ
นะครับทำมาสิบปีแล้วเป็นโครงการรับ ช่วยเหลือสังคมสอนฟุตบอลให้เด็กฟรี
ครับ
ผมเป็นโค้ชฟุตบอลระดับเยาวชนของโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองไทยเรื่องฟุตบอลนะครับผมทำ
อืม
ฟุตบอลเยาวชนทีมชาติ
ครับ
ผมทำทีม ทีมชาติชุดใหญ่
อืม
ที่ว่าเป็นผู้ช่วยอาจารย์ชันวิทย์
ครับ
ผมทำทีมไทยลีกผมทำทีมดิวิชั่นหนึ่งผมทำดิวิชั่นสอง แล้วก็ทำทีมชาติหญิง
ครับ
ถามว่าแตกต่างกัน
อืม
ผมบอกเลยว่าไม่แตกต่างกัน
ครับอืม
เพราะว่าความเป็นโค้ชอาชีพของผม
ครับ
โค้ชอาชีพมันมันมันชัดเจนนะครับโค้ชอาชีพ มันครอบคลุมหมด
อืม
มันต้องมันต้องรู้หมดมันต้องรู้ว่าวันนี้เราวันนี้เราสวมหมวกใบสอนเด็ก
ครับ ครับ
วันนี้เราสวมหมวกสอนไทยลีก
อืม
สวมหมวกสอนดิวิชั่นหนึ่งสวมหมวกสอนบอลหญิง
ครับ
ความแตกต่างมีอยู่อย่างหนึ่งที่ ที่ผมว่า ไม่มีใครรู้ แต่ผมทราบดี
อืม
นักฟุตบอลทีมชาติหญิงนะครับเป็นนักฟุตบอลที่ มีความมุ่งมั่น
อืม
มีความตั้งใจ มีการความตั้งใจในการฝึกซ้อม มีความตั้งใจในการเล่นสูงมากๆ
ครับ ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าในเมืองไทยหาไม่ได้
อืม
ผมสอนมาทุกชุดแล้วตั้งแต่เด็กตั้งแต่ห้าขวบยันถึงทีมชาติชุดใหญ่ละ
ครับ
ทีมชาติผู้หญิง มีหัวใจที่อยากจะพัฒนาวงการฟุตบอล อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเป็นแชมป์
อืม ครับ
ซ้อมหนักเท่าไหร่ก็อดทน
อืม
ซ้อมเหนื่อยเท่าไหร่ก็ไม่มีท้อ
ครับ
แล้วก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นมาก
อืม
ที่จะพัฒนาตัวเอง
ครับอ๋อเนี่ยครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้โค้ชจุนมองเห็นว่าซีเกมทีมฟุตบอลหญิงซีเกมชุดนี้มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องซีเกมครับ